สวัสดี สบายดี FC ที่น่าฮัก มื้อนี้มาเอาเครือ มื้อนี้ บันทึกไว้ มื้อนี้เอาเครือไปเฮ็ดห้างจิบ มากับผู้ใดก็บ่จัก คนไทยคนหนึ่ง มากับหัวหน้าเพิ่น เป็นคนลาว แต่เพิ่นมักเว้าไทย บักเอกซื่อก็ได้ <laughs> นี่มาอยู่นี่แล้ว เจอนี่ ว้า พี่น้อง น้ำยังเป็นตาย้านแท้นี่นะ ตุ่มบุ๋มเลยเนาะ น้ำเลิกอีหลีนี่ ท่านี้บ่ต้องหามานะ บ่หามาเลิกกว่านี้คือว่า ตกคุ้มบุยเลยนี่ โอ้ มีแต่เศษไม้ว่ะ ยุงก็หลายพี่น้อง มีแต่ยุง
ก่อน
โอ้ย
โอ้ย เย็นหำเด้ เกือบหลุดนี่ไม่หายแล้วมัน
มันไม่หายแต่มันเหี้ย
<laughs> ว่าอีก
ป้า พี่น้อง น้ำท่วม ทางเมือก็บ่มี ทางใดทางเมือบาดนี้ มันมีแต่น้ำบาดนี้ อู้ ตะลอน ตะลอน อันนี้นะ เอาจนมากินนี่เกิดมาเนาะ คักอีหลีแบบนี้ ว้าย เข้ากล้อง ห้ำเข้ากล้อง ว้าว โทรศัพท์ตกนี่บักเอกเลยเนาะ อิหยัง คืออะไร คือใบไม้บ่ โอ้โธ่ มันบ่มีดอกน้ำ ฝนตกแล้วล่ะ จังซี่ พอต้นไม้พี่น้อง ต้นหยังอันนี้นะ มีเพิ่นต้นหยังนี่นะ ฮะ เอ้ย แม่กระซิงบ่ แม่นบ่ อู้ เลิกกันดีตัวนี้ เปียกบ่บัด เปียกบ่ ตอนนี้เฮาก็ข้ามมาเอาเครือสิไปมัด สิไปทำเป็นห้าง ห้างจีบ เกิดห้างจีบ ทำเพื่อการโต่งปลาเนาะ วิถีชีวิตของบ้านเฮา น้ำขึ้นปลากินหมด น้ำลดมดกินปลา มามื้อนี้ ลุยน้ำมาหา โอ้ย ยุงกะหลายเลยว่ะ โอ้ย เปียกแล้วบ่จักทางดากนี่ พอเฮือจักบ่ เฮือหยังอะนะ เฮือจักบ่ โอ้ เดือดก็ดีว่ะ เอ้ย เย็น เอ้ย คือเย็นแท้วะ
เอามิดแล้วบัดนี้
เอ้า รีบลง รีบลงมานี่ อีกบัดนี้
อีก
เตะคอนี่ ฮึบ แล้วโอ้ย เปียกทั้งโทรศัพท์ เปียกทั้งคน โอ้โธ่ โอ้ เย็นหำเด้อเว้ย ยุงก็หลายพอยุง
เต่า
มันเต่าบ่ นี่เนาะ ที่หางจิบที่ว่า หน้าตามันก็สิเป็นแบบนี้
นี่เอาไว้นี่
เสียมมามัดอยู่นี่ พอเฮ็ดแล้วปึ๊บ น้ำมันสิไหลจากพุ้นออกพี้ ปลาก็สิเข้าอยู่นี่ นี่พี่น้อง กำลังสร้าง ทันได้เสร็จ ฝั่งนั้นเสร็จแล้วพี่น้อง ยังอีกฝั่งนี่ ก็สิเฮ็ดคือฝั่งนี้แหละ แต่ว่าเครือเฮาหมดก่อนเลยไปเอาเครือ เดี๋ยวนี้ก็เวลากะประมาณเที่ยง เดี๋ยวสิขึ้นไปกินข้าวก่อน โถ่ มากับอ้ายหล่อเพิ่น นี่เนาะ เฮ็ดแล้ว เดี๋ยวสิพามาเบิ่งฝายบัดนี้ ฝายเนาะ งูมาใส่งูอีก นี่ พี่น้อง นี่ฝายนี่ น้ำกำลังเข้า นี่ อันนี้จะเป็นคันฝาย เขาเอิ้นคันฝาย ใส่ ตอนนี้น้ำกำลังไหลเข้าอยู่ ตอนนี้น้ำไหลเข้า น้ำมันสิมาจากฝั่งนี้ นี่ ไหลออกมาจากนี้ เอ้า โอ้ ลงอาบน้ำเพิ่นว่า ไผสิกล้าลงเนาะ
เปิดก่อน เดี๋ยวกูตามนำหลัง
เอ้า
มีให้เปิดก่อนอีก
เมือเบิ่ง ลงไปเบิ่งดู งูนะ ปลาซิวบ่มีบ่ ปลาซิวปลาขาวก็มีบ่ แต่ปลากระเดิด พอได้กินได้บ่
ปลากระเดิดล้วนๆ ไปอาบน้ำไป
อาบ บ่ได้เปื้อนก็สิอาบน้ำ
โอ้ย
ขี้คร้าน
ไป
มันสิอาบน้ำอันนี้นะ ทำนี่เลิกเด้พี่น้อง ท่วมหัวพุ้นแล้วนี่ ประมาณจากคันฝายหานี่ประมาณ โอ้ ได้อยู่ประมาณ 20 เมตร นี่จะเป็นห้องระบายมัน พุ้น หม่องเลิกมันหม่องพุ้น สิเลิก นี่ก็หม่องนี้ เพราะว่าเขาสิขุดดินขึ้นจากนี่ขึ้นมานี่
ยี่แหวงแองแตน มาเฮ็ดเทิงมาได้อีแหละนี่นะ
ใช่ จับปั๊บแล้วก็มุดน้ำดูติล่ะ ไม่ใช่หางแตนนะ เป็นฮังหั้นบ่ ฮังใหญ่บ่
โอ้
ยาวแล้วบ่ แล้วบ่ ไปไปไป
ก่อนนะฮะอีก
นี่มันสิยาวเลยไฟตัวนี้ มันสิเริ่มจากนี้แล้วก็มันก็สิวนไปพี่ ประมาณพี่แหละ แล้วจังวนกลับคืนอีกพุโอ้ยไกลๆพุ มันไกลๆมันสิเป็นแบบนี้